เบอร์อย่างครับเบอร์อย่าง เบอร์อย่าง เบอร์3 <laughs> นายกเบอร์3เด้อ พี่น้องเบอร์3บ่ <laughs> เบอร์7โอเค
นายกเป็นป้ายอู้มาได้
เบอร์7เอาเบอร์8
ลบแรก
คนจะแก่นี่เอาพร้อมเพย์ไปก่อนเลยจ้ะ
คนละหน่อย
ต้องเลือกบ่มีสิทธิ์เลือก
<laughs>